วันนี้เราชวนเพื่อนๆมากราบสักการะขอพรกันที่วัดพระธาตุลำปางหลวงในวันขึ้นปีใหม่ สำหรับคลิปนี้ถ่ายทำก่อนวันลอยกระทง1วันในงานประเพณียี่เป็ง ในงานประเพณียี่เป็งของทุกปีทางวัดได้อัญเชิญ พระเจ้าแก้วมรกตมาประดิษฐานที่วิหารหลวงเพื่อให้ประชาชนได้มากราบสักการะบูชาอย่างใกล้ชิด ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีมากๆ วัดพระธาตุลำปางหลวงเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองลำปางมาแต่โบราณตั้งแต่สมัยพระนางจามเทวี ราวปลายพุทธศตวรรษที่ 20 มีสถาปัตยกรรมที่เก่าแก่และงดงาม อีกทั้งยังเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนปีฉลู โดยเริ่มสร้างในปีฉลูและเสร็จสิ้นในปีฉลูเช่นเดียวกัน โดยมีตำนานกล่าวไว้ในสมัยพุทธกาล พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระเถระ3องค์ได้เสด็จจาริกไปตามบ้านเมืองต่างๆ จนถึงบ้านลำพะการีวัน บ้านลำปางหลวง พระพุทธเจ้าได้ประทับเหนือดอยม่อนน้อย มีชาวลัวะคนหนึ่งชื่อลัวไอ้กร เกิดความเลื่อมใสได้นำน้ำผึ้งบรรจุกระบอกไม้ป้างมะพร้าว และมะตูมมาถวายพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ได้ฉันน้ำผึ้งแล้วทิ้งกระบอกไม้ป้างไปทางทิศเหนือ แล้วทรงพยากรณ์ว่าสถานที่แห่งนี้ต่อไปจะมีชื่อว่าลำพะกัปปะนคร แล้วได้ทรงรูปพระเศียรได้พระเกศามา1เส้น มอบให้แก่ลัวไอ้กรผู้นั้น ลัวไอ้กรได้นำพระเกศานั้นบรรจุในพระอบทองคำและใส่ลงในอุโมงค์พร้อมกับถวายแก้วแหวนเงินทองเป็นเครื่องบูชา แล้วแต่งยนต์พัดรักษาไว้ และถมดินให้เรียบเสมอกัน แล้วก่อเป็นพระเจดีย์สูง7ศอกเหนืออุโมงค์นั้น ในสมัยต่อมาก็ได้มีกษัตริย์เจ้าผู้ครองนครลำปางอีกหลายพระองค์ มาก่อสร้างและบูรณะซ่อมแซม จนกระทั่งเป็นวัดที่มีความงามอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ในทางประวัติศาสตร์ นครลำปาง วัดพระธาตุลำปางหลวง มีประวัติว่าเมื่อปีพ.ศ. 2275 นครลำปางว่างจากผู้ครองนคร และเกิดความวุ่นวายขึ้น สมัยนั้นพม่าเรืองอำนาจได้แผ่อิทธิพลปกครองอาณาจักรล้านนาไว้ได้ทั้งหมด พม่าได้ยึดครองนครเชียงใหม่ลำพูน โดยแต่งตั้งเจ้าผู้ครองนครอยู่ภายใต้การปกครองของกษัตริย์พม่า ท้าวมหายศเจ้าผู้ครองนครลำพูนได้ยกกำลังมายึดนครลำปาง โดยได้มาตั้งค่ายอยู่ภายในวัดพระธาตุลำปางหลวง ครั้งนั้นหนามทิดช้างชาวบ้านปงยางคก วีรบุรุษของชาวลำปางได้รวบรวมพลทำการต่อสู้ทัพเจ้ามหายศ โดยลอบเข้ามาในวัดแล้วใช้ปืนยิงท้าวมหายศตาย แล้วตีทัพลำพูนแตกพ่ายไป ปัจจุบันยังปรากฏร่องรอยลูกปืนอยู่บนรั้วทองเหลืองที่ล้อมองค์พระธาตุเจดีย์ ตำนานพระเจ้าแก้วมรกต ดูก่อนอานนท์เมื่อศาสนาคถาคตล่วงไปแล้ว 1,000 ปี ลูกศิษย์แห่งคถาคตจะได้จุติจากดาวดึงส์ลงมาปฏิสนธิในเมืองกุกุนคร เมื่อเจริญวัยขึ้นก็จะได้ออกบวชเป็นภิกษุ พร้อมกันนั้นนางเทวดาองค์หนึ่งก็ได้จุติลงมาเกิดในเมืองกุกุนครเช่นกัน และนางได้มีใจเลื่อมใสต่อศาสนาพระคถาคตเป็นอันมาก นางผู้นี้มีชื่อว่าสุชาดา อยู่มาวันหนึ่งพระมหาเถรคิดอยากจะสร้างพระพุทธรูปสักองค์หนึ่งแต่หาวัสดุที่จะนำมาสร้างและสลักไม่ได้ เมื่อนั้นพญานาคตนหนึ่ง ซึ่งรักษาอยู่ในแม่น้ำอันมีชื่อว่าวังกนที หรือแม่น้ำวังได้ไปเมืองนาคแห่งพระองค์ ไปนำเอาแก้วมรกตลูกหนึ่งมาแล้วพญานาคก็เอาแก้วมรกตลูกนั้นใส่ไว้ในหมากเต้าหรือแตงโมนำไปไว้ในไร่ของนางสุชาดา รุ่งขึ้นนางสุชาดาไปไร่เพื่อจะเก็บดอกไม้ไปบูชาพระมหาธาตุและถวายพระมหาเถร นางได้พบหมากเต้าลูกนั้นมีสีสันวรรณะดีกว่าลูกอื่น นางก็นำไปสู่สำนักพระมหาเถรในวัดพระมหาดอนเต้าและถวายให้แก่พระมหาเถร เมื่อพระมหาเถรรับเอาไว้ก็จัดแจงผ่าหมากเต้านั้น ปรากฏว่าในหมากเต้ามีลูกแก้วมรกตลูกหนึ่ง พระมหาเถรและนางสุชาดาเมื่อได้เห็นแก้วมรกตนั้นก็มีความโสมนัสยินดีเป็นอันมาก ส่วนพระมหาเถรเมื่อได้แก้วมรกตนั้นก็จัดการแกะสลักเพื่อให้เป็นพระพุทธรูปแต่สลักเท่าไหร่ก็หาเข้าไม่ และพระมหาเถรก็พยายามอยู่หลายวันก็ไม่สำเร็จ ต่อมาปรากฏมีชายแก่ผู้หนึ่งยืนอยู่หน้ากุฏิ พระมหาเถรจึงถามว่าท่านสลักลูกแก้วเป็นหรือเปล่า ชายคนนั้นก็ตอบว่าตนพอจะเข้าใจบ้าง พระมหาเถรรีบลุกขึ้นไปหยิบเครื่องมือ ครั้นพระมหาเถรกลับออกมาจากกุฏิพร้อมเครื่องมือ ก็เลยเห็นพระพุทธรูปแก้วมรกตสีสันผ่องใสงดงาม แต่พระมหาเถรมองหาชายแก่ผู้นั้นไม่พบจึงเที่ยวออกตามหาแต่ไม่พบที่ใดเลย พระมหาเถรจึงคิดในใจว่าชรอยพระอินทร์และเทวดาลงมานิมิตให้ เรื่องนี้ล่ำลือไปถึงประชาชนต่างพากันมาสักการะบูชาพระแก้วมรกตเป็นจำนวนมาก โดยได้มีการนิมนต์พระภิกษุสงฆ์มาทำการอบรมสมโภชพระพุทธเจ้า สถานแห่งนี้จึงปรากฏนามว่าวัดพระแก้วดอนเต้ามาจนปัจจุบันนี้ ต่อมามีบุคคลบางกลุ่มเล่าลือว่าพระมหาเถรกับพระนางสุชาดาเป็นชู้กัน เรื่องนี้ได้ทราบถึงอามาตย์เจ้าผู้ปกครองนคร และพิจารณาให้เพชฌฆาตนำนางสุชาดาไปฆ่าเสียณที่ริมแม่น้ำวัง ก่อนลงมือฆ่านางสุชาดาให้ทำการสัตยาอธิษฐานว่าถ้านางได้กระทำเป็นชู้กับพระมหาเถร ขอให้เลือดแห่งนางพุ่งลงสู่พื้นดิน แต่หากตัวนางมิได้ทำการเป็นชู้กับพระมหาเถร ขอให้เลือดแห่งนางพุ่งขึ้นสู่อากาศ อย่าได้ตกลงมาที่พื้นดินเลย เมื่อเพชฌฆาตลงดาบตัดคอและคอของนางขาด ปรากฏว่าเลือดของนางได้พุ่งขึ้นสู่อากาศโดยไม่ได้ตกลงสู่พื้นดินเลย ฝ่ายเจ้าผู้ครองนครทรงทราบเหตุการณ์เช่นนั้น พระองค์มีความเสียพระทัยเป็นอันมาก พระองค์จึงลุกจากพระแท่นที่นั่งแล้วเสด็จไปมาล้มลงขาดใจตายไปในบัดเดียวนั้น ตั้งแต่นั้นมาพระมหาเถรเจ้าก็หนีจากสำนักวัดพระแก้วดอนเต้า ไปพำนักอยู่วัดลำพะกัปปะหรือวัดพระธาตุลำปางหลวงพร้อมกับนำพระพุทธรูปแก้วมรกตไปด้วย พระพุทธรูปจึงได้ประดิษฐานอยู่ที่วัดพระธาตุลำปางหลวงมาจนปัจจุบันนี้